สวัสดีครับผมอยู่กับผม Marc Betta นะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาช้อนปลากัดนะครับผมเป็นปลาภูนะครับผมปลาภูเขานะครับก็เราเจอบอร์ดพอดีเลยครับมาไม่รอช้านะครับผมมา ลุยกันเลยครับผม นี่ครับ บอร์ดนะครับ นี่ครับโอ้โหดูบอร์ดนะครับ บอร์ดใหญ่มากเลยนะครับผม นี่ฮะ สวยมากครับบอร์ดนี้ อ่ะไม่รอช้านะครับผมเดี๋ยวผมจะช้อนนะครับ ก็น้ำจะร้อนนิดนึงนะครับ ตัวไปไหน ตัวปลาหาย เอา เอาแล้วอุ้ย วันแรกก็หายแล้ว โอ้โหวันแรกก็เฟลนะครับ หายแล้ว หายไปไหนเนาะ เดี๋ยวได้ เพราะน้ำมันร้อนนะครับ ทางออกเขาก็เยอะ โอเคเดี๋ยวเราไปหาบอร์ดใหม่กันดีกว่าครับผม เพราะว่า บอร์ดนี้คงไม่เจอแล้วฮะ โอเคมาเราเจอบอร์ดแล้วครับ บอร์ดนึงละ บอร์ดแรกเรา fail ไปนะครับ บอร์ดนี้นะครับโอ้ยทางทางออกเยอะนะครับ นี่ครับ น้ำร้อนทางออกเยอะ ครับโอ้โห น้ำยังร้อน เจอแต่ตัวเมีย ตัวผู้หายไปไหน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สองวอร์ดแล้วนะครับเฟลแบบนี้ ทางออกเขาเยอะนะครับ โอ้ ได้แต่ตัวเมียนะครับ ตัวเมีย โอ้ เนี่ยปล่อยครับไปครับ ตัวผู้หายนะครับ แดดร้อนนะครับน้ำมันร้อนก็ ปลาจะหายากหน่อยนะครับ ไม่อยู่ในวอร์ด โอ้นี่ไง มา โอ้โหนี่มันจะไม่ได้ซะแล้วครับ นี่แหละครับโอ้โห สีเคลือบเลยนะครับ เคลือบไม่ไม่ไม่มิดเท่าไหร่ตัวนี้มันไม่เยอะเท่าไหร่โหแต่ว่าชายน้ำขาดนิดนึงไม่เป็นไร แต่ว่าปลายังหนุ่มอยู่นะครับ สี สีเขาสวยมากเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ใส่ถุงนี้ ก็แหล่งนี้จะเป็นแหล่งปลากัดภูนะครับผม ปลากัดภูเขา ภูน้ำร้อนฮะ น้ำร้อนนิดนึง นี่แหละครับเยอะเลย ก็เป็นแหล่งปลากัดภูเขานะครับตัวนี้ ครับเป็นปลากัดภูติ้วนะครับ อำเภอสองดาวนะครับผม นี่ฮะ กระดงใหญ่นะครับ ตัวนี้กระดงใหญ่ กระดงใหญ่ตะเกียบยาวชายน้ำยาวนะครับ ดูนะครับ สวยมากนะครับ โอเค ก็ช่วงนี้มันก็ ร้อนนะครับตอนนี้ก็บ่ายแล้วฮะ น่าจะบ่าย บ่ายสองฮะ ย่างนิดนึง เดี๋ยวเราไปลุยต่อเลยครับ นี่นะครับบอด นี่ครับโอ้โหบอดใหญ่มากเลยครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวปลาหรือเปล่าเดี๋ยวเขาเช็คตัวปลาก่อน โอ้นี่นี่นี่เจอแล้วครับโอ้โหกระดงลายเลยครับ นี่ครับกระดงลาย โอ้โหนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมช้อนให้ดูนะครับ อ้าว หายไปไหนโอ้นี่ไง ใช่ไหมเอ้า ยังเจออยู่เลย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เอ้า เออนี่ โอ้โหหลบโคตรเก่ง นี่ครับ โอ้โหนี่แหละครับ เจอบอร์ดสามบอร์ดแต่เพิ่งได้บอร์ดนี้บอร์ดแรกนะครับ <laughs> โอ้คาบอร์ดบอร์ดแรกนะฮะ โอ้โหสวยนะจ๊ะ ล้างน้ำก่อน น้ำก็ร้อนเหลือเกิน นี่ครับผม อืม โอ้โหโดดโดด นี่ครับ ก็ สีใบตองอ่อนนะครับตัวนี้สียังไม่เข้มเท่าไหร่โอ้โดดดีมาก นี่ครับ ตามวอร์ดวอร์ดแรกนะครับผมที่ได้นะครับแต่ว่าเจอแล้วสามวอร์ดแล้วเพิ่งได้วอร์ดนี้วอร์ดแรก สี นี่ครับโอเคครับ เก็บกันครับโอ้โดดดีเกิน โอ้เจอแล้วเจอแล้วครับ วอร์ด หรือเปล่า อ๋อวอร์ดนี้ก่อนครับ นี่ครับผม จะอยู่หรือเปล่า นี่ครับ โหน้ำโคตรร้อนเลยครับ ร้อนสุดๆไหนเอา เอาอีกแล้ว เฮ้ย ไม่เจอปลาอีกแล้วครับ เฮ้ย วอด หายไปไหน เจอแต่ตัวเมียนะครับ ตัวผู้หาย อยู่สร้างไว้ตรงนี้ เจอ น่าจะเป็นวอร์ดนี้ครับมาดูอีกวอร์ดหนึ่งครับ วอร์ดหลอกหรือเปล่าเมื่อกี้ นี่ครับ อีกวอร์ดหนึ่งนะครับ อ่ะได้แล้วครับโอ้ โอ้โห โอ้ นี่ครับ อือหือโอ้แต่เสียดายหางขาดนิดนึงแต่ว่าฟอร์มได้นะครับตัวนี้ฟอร์มได้ฟอร์มได้ ขาดเหมือนกัดกันนะครับ นี่ครับ สวยนะครับสวยฟอร์มได้เราฟอร์มได้ตัวนี้ โอเคเก็บก่อนครับ มีปัญหาครับ ก็ถ้าเกิดขาดขาดแบบนี้ในกรณีแบบนี้ก็ฟอร์มได้นะครับ ผมเคยฟอร์มแล้วแบบหางมันขึ้นมาสวยนะฮะตรงนี้ นี่มี แต่ว่าตัวเมื่อกี้น่าจะ ไม่น่าหาย ดูกันต่อครับ โอเคครับผม ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ ก็เนื่องจากผมว่าขึ้นมาสูงเกินไปนะครับ ก็เหนื่อยฮะ ก็จริงๆมันต้องขึ้นไปด้านบนอีกนะฮะ ก็ไม่ไหวแล้วนะฮะ เหนื่อยฮะ ก็ วันนี้ก็ได้เยอะนะฮะ ประมาณสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ดตัวนะฮะ รวมทั้งตัวเมียตัวผู้นะฮะ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับผมกับการหาปลา แหล่งภูติ้วนะครับผมก็ หายากมากครับผมเนื่องจากว่าอากาศร้อนนะครับผมอากาศร้อนแล้วก็น้ำร้อนด้วยนะครับ ก็ โอเค ถือว่าประสบผลสำเร็จนะฮะกับแหล่งนี้ ก็ได้สวยๆกลับบ้านไป ทำสายพันธุ์ เยอะนะฮะ โอเคครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กด subscribe คลิปผมด้วยนะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมจะ หาคลิป แหล่งสวยๆมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผม ก็วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย